ครับ ตอนนี้เราก็กำลังเอานะครับหญ้านะครับที่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับสนับสนุนไว้ให้นะครับ เอาไปให้น้าโมกับแม่โดะนะครับ เชือกละ 50 มัดนะครับ เป็น 100 มัดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้พ่อควาญขออนุญาตเอาหญ้าขึ้นรถก่อนนะครับผม หญ้า 100 มัดนะครับ นับ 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 50 นับ นับ ส้ม 50 นับติ 50 มัดเด้อ ให้ 50 โอเคครับ ครบแล้วนะครับ 100 มัดครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไปเสิร์ฟอยู่ที่สวนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ นำหญ้ามาให้สองสาวอยู่ที่สวนนะครับ น้าโมกับคุณนายโดะศรีนะครับ อยู่ฝั่งทางนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อควาญจะนำหญ้าอร่อยๆ มาเสิร์ฟให้ในตอนเช้านะครับ หญ้า นี่นะครับ เราต้องขอประทานโทษประทานอภัยด้วยนะครับ ว่าถือกล้องด้วยนะครับ แล้วก็โยนหญ้าด้วยนะครับ ก็จะมีตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ของน้าโม ทิด ทิด เอาลาเจียงยาว ทิด ทิด ใช่ลาอะไรเนี่ย อันนี้จะเป็นของน้าโมนะครับ หญ้าจากคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนมาให้นะครับผม เดี๋ยวเอาให้นี่ เสิร์ฟให้นะครับ พอแล้ว นี่นะครับ ให้กินเชือกละ 10 มัดก่อนนะครับ โอ้ ดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ หญ้าอร่อยๆ จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ แล้วก็จะลงไว้ฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งทางนี้ด้วยนะครับ ไว้ให้กินในตอนกลางวันนะครับ นี่นะครับ มีคุณลุงช่วยลงนะครับ นี่ควาญของน้องมินนี่นะครับผม พ่อควาญของน้องมินนี่นะครับ ช่วยลงนะครับ ตื่นเช้ามานี่แกจะเดินมาหา แล้วก็มาช่วยทำความสะอาดนะครับ บริเวณบ้านน้องมินนี่นะครับ แล้วก็เอาหญ้าให้นะครับ ในทุกเช้านะครับผม อันนี้ของน้าโมนะครับ นี่ฝั่งทางนี้นะครับของน้าโม โอ้ยไม่ใช่แม่โดนะครับแม่โดอันนี้น้าโมนะครับ อันนี้ก็ลงไว้กองบักใหญ่เลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ไว้ให้ลูกๆกินในตอนกลางวันนะครับ นี่นะครับ หญ้าสองสาว นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะลงไว้นะครับโอ้เยอะเลยนะครับผม ต้องขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่สนับสนุน หญ้าให้นะครับ ครอบครัวของเรานะครับ ให้น้าโมนะครับ แม่ดุนะครับ ทั้งสองเชือกนะครับ ได้กินนะครับผม แล้วก็ลูกๆของเราได้กินนะครับ วันนี้ก็ได้กินหญ้าแบบ อร่อยๆในตอนเช้าก็จะ อารมณ์ดีหน่อยๆนะครับผม นี่นะครับ <coughs> เรามาดูเสียงน้องกินแบบธรรมชาตินะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บดูตีหูพลิ้วๆนะครับ คุณนายโดสีนะครับ กับคุณนายละโมนะครับ อันนี้นะครับหญ้าลงไว้2กองนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะ ขอ ปิดคลิปไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เรามา ลากันไปในคลิปนี้นะครับ ใน บรรยากาศยามเช้ากับน้องช้างกินหญ้าอร่อยนะครับผม เจอกัน EP หน้านะครับ สำหรับ EP นี้สวัสดีครับ